หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยใช้งาน proximity sensor กันมาบ้างแล้วนะครับ โดย prox ชนิดตีเกลียวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีเหล็กหุ้มนะครับ แล้วก็ต้องเป็นส่วนหัวที่ใช้ในการตรวจจับ อันนี้เป็น proximity ชนิดชิลนะฮะ เป็น proximity แบบธรรมดาที่ท่านอาจจะคุ้นเคยและเห็นกันเป็นอย่างดี ปัจจุบันนะครับมีการออกแบบ proximity นะครับในรูปแบบการใช้งานหลากหลายนะครับ ซึ่งมีหลายลักษณะด้วยกันนะครับ ดังเช่นผมจะโชว์ให้ท่านดู ดังนี้นะฮะ จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาแปลกๆ สีสันแปลกๆ อย่างเงี้ยนะครับ ทุกตัวเนี่ยก็จะมีความหมายและการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ หลายๆ ครั้งที่ท่านใช้งาน proximity ในการตรวจจับไม่ถูกนะครับ อาจจะทำให้ proximity ของท่านเสียหายได้เร็วกว่าเวลาอันควร ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำ proximity ให้เหมาะกับการใช้งาน ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับ มีการใช้งานยังไงเหมาะกับงานประเภทไหน เดี๋ยวผมจะเริ่มแนะนำทีละตัวนะครับ โดยผมจะเริ่มจาก proximity ที่ทนต่อการกระแทกนะครับครับ proximity ตัวแรกที่ผมจะขอแนะนำนะครับ ก็จะเป็นรุ่น E2FM นะครับ ถามว่ารุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับ เหมาะกับงานที่ ท่านมีการกระแทกนะครับ โดยปกติในลักษณะงานบางงานเนี่ยนะครับ จะมีการกระแทกนะครับ ซึ่ง คำนึงถึงของ proximity ก็ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ ระยะการตรวจจับจะสั้นมากนะครับ เป็นมิลลิเมตรนะฮะ หรือว่าไม่เกิน 3 เซนนะครับในไซส์ใหญ่ๆ ซึ่งในการตรวจจับเนี่ยบางครั้งงานของท่านเนี่ยอาจจะวิ่งมากระแทกในส่วนของหัวนะครับทำให้ proximity ของท่านเนี่ยเสียหายนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนหลายตัวนะครับ ทาง omron ก็ได้ดีไซน์ proximity ในรุ่น E2FM ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าตัวก็จะคล้ายๆกับ proximity ที่ท่านเห็นทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E2E ก็ดีนะครับ แต่ proximity รุ่น E2FM ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ข้างหน้านี่นะครับ เคลือบประมาณ 0.8 มิลนะครับ เพราะ prox ตัวนี้ก็จะกันกระแทกได้ดีนะครับ มาดู proximity ตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็น prox ที่ใช้ในการตรวจจับ โลหะที่เป็นอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งโดยปกติ prox ธรรมดาเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่าโลหะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ระยะการตรวจจับจะใกล้ลงมาจากสเปคมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ระยะจะอยู่ในสเปค อันนี้จะดีไซน์ออกมาสำหรับตรวจจับอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มาดู proximity อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น E2E นะครับ แต่ตามท้ายด้วยโค้ดขีด U ตัวนี้นะฮะ นะครับ ถ้าเราเห็นขีด U เนี่ยเราให้รู้ไว้นะครับ proximity ตัวนี้จะเป็น proximity ที่ถูกออกแบบมาในการใช้งานลักษณะที่ทนทานต่อน้ำมันนะครับ หรือการกัดกร่อนของคราบน้ำมันนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารูปร่างนะครับ หัวตรงนี้นะครับ ปกติจะสีขาวนะครับ จะดีไซน์ออกมาให้เป็นสีส้มๆหน่อยนะฮะ และสายเนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนกับ proximity ธรรมดาทั่วๆไป ในส่วนของสายนะครับ ก็จะเป็น polyurethane นะครับ ซึ่งดีไซน์ออกมาเป็นพิเศษให้ทนกับน้ำมันและการกัดกร่อนของน้ำมันได้เป็นอย่างดีนะครับ หากท่าน มีการใช้งานที่ประเภทต้องการ proximity ที่ทนทนน้ำมันนะครับ ก็อยากให้เลือกใช้รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าในระยะยาวแล้วความคุ้มค่าในการใช้งานจะโอเคกว่านะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็น proximity ที่เป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น E2 EQ จะเป็นรุ่นที่ทนต่อสะเก็ดไฟนะครับเช่น sputter นะครับใน line robot ที่มีการเชื่อมอยู่นะครับ proximity อาจจะพังบ่อยๆนะครับ ก็ให้เลือกใช้เป็นรุ่นนี้ จะสังเกตนะครับตัว body จะสีดำนะครับ ตรงหัวเนี่ยนะครับจะเคลือบฟลูออเรสซินนะครับ ซึ่งจะทนทานและกันต่อสะเก็ดไฟได้นะครับ proximity ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานในอุตสาหกรรมที่หนักๆหน่อยนะฮะ สำหรับรุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็น proximity ที่ดีไซน์คล้ายๆกับพลาสติกสีขาวๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมันคือ fluorescent coat นะครับ ซึ่ง proximity ชนิดนี้นะครับเป็นรุ่น E2 FQ นะครับถามว่าพิเศษกว่า prox ธรรมดายังไงนะครับ prox รุ่นนี้นะครับจะเป็น proximity รุ่นที่ทนทานต่อสารเคมีนะครับเพราะตัวเป็น fluorescent ล้วนๆเหมาะสำหรับอุตสาหกรรมที่ใช้ในสารเคมีไม่ว่าจะเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างยาวๆเลยนะฮะ